รายงานผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครั้งที่สอง หนึ่ง เมษายน ถึง 30 กันยายน สองห้าหกเจ็ด ครับ ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นายพีรณัฐมาแก้ว ตำแหน่งครูอัตราจ้าง กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคม ราชมังคลาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงรายครับ ต่อไปนะครับ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สอนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งและสอง รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ภาพแรกจะเป็นการสอนสุขศึกษาชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สองนะครับ ภาพที่สองนะครับจะเป็นการสอนพละศึกษาชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับ รายวิชาบาสเกตบอลนะครับ ต่อไปนะครับ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับ หนึ่ง ครูประจำชั้น มัธยมศึกษาชั้นปีที่หกทับสี่นะครับ สอง ผู้กำกับวิชาวิชาทหาร สาม ฝ่ายอาคารและสถานที่นะครับ ภาพข้างล่างจะเป็นการนำนักเรียนเข้าฝึกนักเรียนบังคับบัญชานะครับ นักศึกษาวิชาทหารที่มทบที่มทบสามสิบเจ็ดนะครับ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง เข้าร่วมอบรมหัวข้อการพัฒนาครูนักออกแบบสู่ห้องเรียนประสิทธิภาพสูงนะครับ ทั้งสี่ภาพนี้จะเป็นภาพกิจกรรมทั้งหมดเลยนะครับ สอง เข้าร่วมสรุปกิจกรรมการสอนบูรณาการในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สองนะครับ สาม เข้าร่วมการนิเทศการสอนแบบจับคู่ สี่ นะครับ เข้าร่วมการฝึกทบทวนผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร มทบสามสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา หนึ่ง เข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนกรอบการสอนบูรณาการนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ ต่อไปนะครับ เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการหัวข้อการพัฒนาครูนักออกแบบสู่ห้องเรียนแห่งความสุขประสิทธิภาพสูงนะครับ ต่อไปนะครับ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน หนึ่ง เข้าร่วมวันสถาปนาสถาปนากองลูกเสือนะครับ สอง เข้าร่วมโครงการปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ สาม นะครับ นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาจังหวัดเชียงราย การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ หนึ่ง มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ สอง มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการนะครับ สาม มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัตินะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ประเมินทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ